สบายดีเด้อ ปิ้งปลาดุกเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาดุกกินกับลูกกับหลาน ปลาดุกเอามาแต่เฮือนเมื่อวานนี่แหละ ทางนี้ก็สิทอดหมู ทอดหมู ยังถานางคีงไปซื้อน้ำตาล บ่มีน้ำตาล ทอดหมูกระเทียมใส่น้ำตาลนำเนาะ น้ำตาล แป้งนัว แม็กกี้ แม่หมอนใส่นะ แซ่บ นัวๆ หวานๆ อันนี้ก็แม่หมอนสิมาเอือบเด้อพี่น้อง <laughs> เอือบน้ำตาล กระเทียม แม็กกี้ แป้งนัวอยู่ในนี่ น้ำตาลเฮาก็บ่ได้ใส่ ว่าสิหวานดีดอก พอดีว่าซั่นซะ หวานหลายก็บ่แซ่บ พอดีพองาม นี่เอาแต่เนื้อเลยเด้อ น้ำมันเอาออก แม่หมอนเอาน้ำมันออก เอาแต่เนื้อทอด ตาเมฆอยากกินข้าวแล้วเด้อ นี่มาจอบปิ้งปลาอยู่นี่ มาจอบปิ้งปลาอยู่ อดเอาบักหลา ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิสุกแล้ว แล้วแม่ป้อน เอ้ย แม่ป้อน อยากข้าวแล้วหลานข่อย ปิ้งปลาสุกจั่งสิทอดอันนี้ แล้วก็สิป้อนแม่เพิ่นก่อน ตอนเพิ่นอยากนี่ต้องป้อนบ่ได้ ความเพิ่นสิกินน่ะนะ เดี๋ยวสิป้อนตัวนี้ก่อน ให้เพิ่นอิ่มก่อน เฮาน่ะกินนำหลัง แม่ป้อน
น้องเมฆหิวข้าวแฮง
หิวข้าวแฮงแล้ว อยากกินข้าวแล้ว มา
เที่ยง จอบอยู่นี่ เที่ยงแล้ว
มันเที่ยงเลยเด้นี่ ยังบ่ทันกินข้าวเช้า โอ้ย ปลากระติดไม่หีบอะไรพี่น้องเอ้ย
ฮะ สิป้อนน้องเมฆ
กินข้าวคำเดียวคายเลย เป็นบ่มักปิ้งปลาบ่ ฮะ โอ้ บอกอ้ายบ่บอกปิ้งปลา มาให้ทอดสินั่น
ทอดหมู
วันนี้ก็สิมาทอดหมูเด้อพี่น้อง ทอดเนื้อหมู แต่แม่บ่กินแล้วปิ้งปลานะ ป้อนคำเดียวนึงคายออก คือสิเป็นอยากอันนี้นะ มาส่องมื้ออีกแล้วเมื่อกี้นี่ หันเด้ ฮะ มาส่องว่าแนวกินใบแม่เฮ็ดหยังให้เพิ่นกินอีกนี่ แม่ทอดเนื้อก่อนเด้อ ทอดเนื้อหมูก่อนเด้อ ถ้าคนรอ ให้น้ำมันเดือดๆ ซะก่อน จั่งสิเอาเนื้อลง เดือดแล้วบ่จักนี่ คือฮ้อนได้เด้อล่ะ เออ ลองเบิ่ง เริ่มฮ้อนแล้ว ต้องน้ำมันฮ้อนๆ เขาจะเอาเนื้อลง ยับออกเด้อบักละ ยับออกเด้อ ยับออกเด้อ น้ำมันกระเด็นใส่เด้อ มันกระเด็นใส่ได้ โอ้ยนะ จับใส่สีจับขยะโอ้ยผู้ถือกล้องให้ ทิ้งก็จะไปใส่ละ ลงในนี่ เฮ็ดให้ร้านกินทำกับข้าวให้ลูกให้ร้านกิน ไปเลยเที่ยงแล้วตาเมฆยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่นี่ เพิ่นหิวข้าวแล้วฮะ เพิ่นมาส่องเอาเบิ่งสิเฮ็ดหยังให้กินบ่ได้กินปลาแหละเพิ่นสิว่าแนวนั้นแหละ <laughs> ทอดให้มันเหลืองๆ สุกๆมันจังแซ่บ นี่มานั่งกินหมากไหม้เลยเด้อบาดนี่ หิวข้าวแห้งบ่ลูก โอ้กินนั่นหมากอันไหนยังหมาก สอรี่บ่หมากยังไม่ม้อนบ่เป็นว่าดอก เบิ่งหน้าคนกินพี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆปลาลุงร้านไผนี่ ร้านไผกินหมากไหม้นี่ป้าดโตยำกระบุกกระบุยโอ้
ร้านแม่เฒ่ามอน
ป้าดโต
ร้านแม่เฒ่ามอน
โอ้ อยากกินข้าว จะได้ทอดเนื้อหมูแล้วจังสิป้อนเพิ่นคันเพิ่นสิกินได้ อิ่มกินหมากไหม้ก็สิบ่กินอีกบ่จักเลยเด้อ ปลาดุกบ่กิน คำเดียวนี่ยำยำยำแล้วก็คายถิ่มคือสิว่าโอ้บ่แซ่บว่าซั่นซะ เฮ้ยมาส่องหม้ออีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยมันสุก
แม่มันไปใส่
จะได้มันสุกอีแม่เฮ็ดให้กินเด้อ มันสุกอีแม่ป้อนลูก มันพันสุก <laughs> มาจอบหม้อหมูเลยได้ <laughs> จอบทอดเนื้อหมูเลย เบิ่งพี่น้อง ร้านข่อยเที่ยวไปจอบแต่หม้อ <laughs> เที่ยวไปจอบแต่หม้อทอดหมูอยากกินข้าว เที่ยวไปส่องแต่หม้อนี่แหละ ยังลูกยังจะหน่อยอดใจโทอดใจรอ อดใจรอจะได้แม่ป้อน น้ำมันมันน้อยมันก็เลยเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย น้ำมันโบราณ ก็เลยเป็นแนวนี้ อันสุกในสุกเลยแหละสุกในผัดจะให้มันเหลืองๆนะโกมันนี่ จังสิป้อนเนี่ยโอ้ยเนาะ ตักมาป้อนก่อนบ่อยากกินข้าวแห้งเลย ตะเมกหน่อย เอามาป้อนข้าวก่อนพี่น้อง
ไหนเขาบึ้งเลย
ป้อนข้าวเพิ่นก่อนเออ
ข่อยสิเมื่อไทยมื้อนี้ข่อยนั่น
บ่เหลืองก็ป้อนเพิ่นก่อนแหละ
อยากแล้ว
อยากแห้งเลย สุกขันสุกแล้วเนื้อหมูนะ เพิ่นอยากแห้งก็ต้องป้อนเพิ่นก่อน จอบอยู่เบิ่งสิกินอยู่บ่ล่ะ ฮะ
จอบบ่กดบ่จอบเลย
อือหือ มามา มา แซ่บแซ่บเนี่ยมาเด้อมาเด้อ เอาเห็ดได้มาเห็นแล้วบ่อยากอีบ่ในบาทนี่
ท่านอยาก
จับมาเบิ่งหางจูมาดู บ่ท่านอยากจะได้ไปส่องจะได้ไปส่องอยู่
มันยังเขาหนูปะ
ไปเผายังแม่ตัวน่ะ
ฉันแต่งโต้แล้วเนี่ยก็ยันนั่นไม่มีปะบ่
เบิ่งดูหะกล้องเห็นบ่ฮะ บ่เห็นทางในบ่ฮะไปเบิ่งกล้องก่อนกินนี้ มองมอง
ยัง
เห็นบ่กิน
บ่
บ่กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ทันได้ยากจังหวะ
ข้าใส่กันนี่แล้ว
บ่มักอีกแล้วมันสิอยากกินหยังเลย หึ ตักมาอีก ตักออกมาไว้ทอดอยู่หั่นเลยให้มันเหลืองๆแม่มอนก็หิวข้าวคือกันบ่ให้กินข้าวเช้า
ถ้าอยากสิแล่น
กินข้าว ตักมาอีกสักสามตอน
โตหายได้ต้องมือขา
ตักสวยๆหน่อยมา เออสวยนั่นแหละ มันไม่เกี่ยวจ้ำ เกี่ยวใบตำ
เป็นโตรอ
ไปรอเผื่อเป็นสีเหลืองกับพ่อแห้ง หิวแห้งหน่อยมันก็หิวบริวารแต่ตะเมฆ หากตะเมฆคืออิ่มนี่แหละบ่อยากแล้วแหละกินหมกไม้ได้เลย
เขาว่าอิ่มหมากไหมเขาว่า
อิ่มหมกไม้แล้ว พอ ทอดปลาไปหั่น
จักตอนสามตอน
พอ
อ้าดีกว่าสิ ไม่หล่น
มามากินข้าวเนาะ12 โมงปลายอ่ะเที่ยงกว่าเลย
ไป
กินยังกิน
สบายดีเด้อจ้า
มันจมได้อยู่ไปมันติดแดง
เบื่อเจียวผงสั่ง ได้ละกินนั่นนี่แหละ
มันบริสุทธิ์
ต้องจำแจวแล้ว กินง่ายๆ
บ่เห็นมันอยากใส่กระเป๋ามันแท้ๆมันกินไปนำเมื่อวาน
อิ่มกินแล้วอิ่มกินอันนี้แล้วอิ่มกินหมักไหม้แล้ว คันเพิ่นอยากบ่ยากดอกคันเพิ่นอยาก มุมใส่มุมใส่ดอก
กินหมักไหมเขาว่ากินหมักไหมบอกอะไร
อิ่มหมักไหม้ กินตัวเหลืองๆนะ
ร้อย
ซีนได้ไม่ได้ซีนในแม่ทอด
น้ำห่อนอยู่
เขาก็หลายบาทเดียว
ฮอดกินไม่ได้
นี่มาแล้ว โต
ซื้อหมูมาแต่เมื่อไปตลาด ยังไม่ทันได้กิน แบ่งให้นางลาแน่แบ่งให้ทะเบิ้ลแน่หมู่บ้าน อยู่กับแม่ก็ทอดพอดีหมดมานี่แหละ
มัน
ซ้ำ
ไปเขาอ่อน ของผัวผัวกับบริษัท เลี้ยงมันผู้เดียว ป้ามัน ข้าว เอาแต่ไปหาผู้เดียวเจ้า ใส่ผู้เดียวเจ้า ก็ซื้อละอันซื้อยากินมัน ก็กินมัน
ยาเนี่ยเป็น
อยู่ในทหารกัน
หยังกับน้ำ
เอา มันฉีดนะ มันยาฉีดกาแฟทั้งกระท่อมทั้งกัน ทำเรื่องมันนั่ง
จนลูกหลานเม่นมาในช่องแม่หมอนเนาะ นางมนถือเลข ถึงแสน เป็นหยังคือให้นางหล่าแค่100เดียวมีแต่79 บาทเพิ่นว่า อันนี้แม่หมอนก็สิตอบเด้อพี่น้องเด้อ ถือเลขนะ คันสิโปะให้ผู้เดียวมันบ่เป็น ลูกหลานหลายคนย้ายผู้ละเล็กผู้ละหน่อย นะ เงินถือเลขเด้อ แม่หมอนสิบอกให้ กินกันแต่กลางคืนกินกันกลางคืนเลี้ยงเราเลี้ยงเบี้ยกันแต่กลางคืนแต่บ่ทันได้เงินเลขนางมุนนะ เลี้ยงกันฉลองกันนะ หมดหลายแสนหมดหลายล้านหมดเป็นล้านกว่าพุ่นนะเลี้ยงกลางคืนมื้อนั้นก็ได้ หมด 4,000 บ่
4,000ก็เท่าใด
4,000ก็เท่าไรนะ 2-3 พันกว่าละอัน 2-3 ล้านละ3 ล้านกว่าละ ยายผู้นั้นแน่ยายผู้นี้แน่ให้เมิดกูคนให้แม่แน่ จะไปโปะให้แต่นั่งลาเป็นพันบาทนะเป็นไปบ่ได้เด้อ ยายพี่ยายน้องทั่วถึงการเงินเฮง ถือกนะถือกบ่ได้ขี้ตัวดอกถือกอีหลี เห็นอยู่นางหนึ่งละเม่นมา <laughs> แซลมอนขี้ตัว FC ตัวยง <laughs> แซลมอนบ่ถือกดอกแซลมอนขี้ตัว FC ยายตัวยงถือกอีหลีเด้อล่ะเด้อ ถือกอีหลีแต่ยายพี่ยายน้องเลี้ยงกันฉลองกันแต่เงินบ่ทันได้เงินเลข
โทษยังไงนี่
เมื่อคืนนี่แล้วก็ถือกอีก09ฮะ นางมนต์นะ
ปล่อยบ่ถูกซ้ำ ถูกแดกก่อนนี่
แม่มนน่ะบ่ถือ คืออัน98ฮะคือว่าฮะ
ชื่อยังว่ากิน
บ่ถือ มนน่ะถืออีได้เมื่อคืนนี่ได้
แม่จะป่นปลาดุกบ่แม่
เบอร์ปนแม่ปิ้ง เขาได้งมอยู่ฮะเอามาเลยไหมเอามาปลาดุกนี่ปลาดุกเอามาลูกมากินฮะ
จะไปหาเนี่ยมาเห็ดก่อน
เป็น
คือปลาดุกเขาลืมเอามากิน แล้วแม่บอกกินแล้วงมไปหา
มันยังคือขาวหมักแหลกอยู่นี่
มันบ่ทันเหลืองเอาไปยังเลยจะกินนี่
เอาตัวเหลืองมาให้
เออเอามาเปลี่ยนนะสะ
โอ้ยายอันนี้ ว่าจักควมเถอะเนาะ
เอาตัวละลงเอาตัวเหลืองขึ้นมา ตัวใหม่เลยไปจักฮะ เอานี่หางปลาเนี่ย มากินหางปลาเปล่า เพิ่นก็บ่มักปลาดุกวะ ก่อนกระปากข้าวเดียวยำๆแต่ข้าวถิ่น นะ เรื่องผักปลายังบัดนะ แซ่บ กระปุ้นอันกระปุ้นนะวะ
นอนแล้วแม่เอ้ย
ปลาดุกปิ้งกระติดไม่หีบ
โอ้ยยังขวดหนึ่งเนาะ
แกออกงามค่ะ ขาดหมด
เหลือขวดหนึ่งนี่
ย่างอยู่เบียร์น่ะ เพราะว่ามันอยากกรอบๆอยู่จับมันห้อนได้จับมันห้อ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 น ห้อนไม่ได้
ยังมากรอบๆเหลืองๆแห้งๆ
หมักเหลืองๆขาไม่ได้เพิ่นบ่กิน เอ้ยแม่เป้าก็ อีแม่เป้ามันห้อนอ่ะจับเอาได้เอา เฮ้ย จับมันยากอันนี้
ให้ลองเบิ่งใช่อะให้ลองพิสูจน์
ให้เพิ่นลองนะทีเนี่ย
ให้ลองใช่ไหม
เป่าก่อน
ถ้าลองบ่ฮู้ได้นี่ มันซั่นสิบ่ล่ะ
มันยังห้อนอยู่โอ้ยอุกอ่างเดี๋ยว
บ่ได้สนเห็นบ่
ญาติมือปับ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  เอ้า
ปิดกระดุมให้นะคะ
อยากก็ได้ก็อยากแต่อยากกินเหลืองๆแบบนี้ขาวๆเพิ่นบ่อยาก มันมีสีสัน คงสิบ่แซ่บเพิ่นสิไว้นั่นแหละ เอา กินข้าวแม่ป้อนข้าวบัดนี้
เหลืองเหลืองๆแห้งๆกรอบๆนะแม่เนาะ
มากินเหลืองๆแห้งๆอันขาวๆเนื้อขาวๆแต่บ่กิน บ่แซ่บ
ดูขาวเลยอยู่ที่ยังบางอันนั้นเอาไปตั้งโต๊ะเลย
เอามันอยาก ตักป้อนมาไม่ซองเลย ซองหมอเลย
เอาน้ำมาส่งเนาะ
หมดน้ำไปเด้อเนี่ยกระถังเด้อ
1 2 3 4 5
น้ำหมดเลยแต่พูดแล้วเอาแต่มือจะไปพูดแล้วน้ำนะ ทุก12,000พี่น้อง ฮะ
แค่หนึ่งเราจะออกไปเลขให้เหรอ
เรียกรถ ทุกแล้วแต่
แต่ยังเงิน100เจ้าฮะ
จากทำลาวแล้วแหละเงินลาวหันแล้วแหละเงินขวัญ มันไม่เงินใช่อยู่ เอออยากกินแบบนี้อยากกินเหลืองๆเนี่ย คิงมีน้ำแข็งบนในตู้ลูกหลานคำแพง เห็นน้ำเย็นมาให้แม่กินเนี่ยละ เออมันใหม่แล้วขึ้นไปพ่อแล้วสำนั้นนะ กินข้าวน้อยแท้กินยังมาตอนเช้า
เป็นอีหยัง มันนอนเผาแม่มัน
บ่ขึ้นนางคิง อันนี้ไปให้กินยังดอกกินมากไม่เหรอปล่อยลงมาให้กิน ลงคลิปไปเลยเด็
เอาส่งไปกองใส่หนาเฮาเอาเกิบไปใส่หนาเฮา
แปะใจ
ไงฉันที่ดึงอ่ะ ตากหันที่ดึงส่งแม่ไปให้แม่นุ่ง เพราะมันท่านแห้งที่ดึงไป ดึงไปได้แล้ว แซ่บ อยากน้ำไหมครับ ไปกดน้ำให้แล้วกินข้าวแขวเลย กินข้าวแขวบ่ อ้ำ เออ ถึงไร รถ รถน้ำ เข้ามาเลยเข้ามาเลย หาตุ๊กบ่ หาตุ๊กเด้อหาตุ๊ก
ไปได้หาตุกมา60เนาะ
60,000 ตุก12
2 นาทีเลย
เออไปอยากต้นร้อนอย่างเน่ากับยาไหม อ้ำ
ตกแตกมาเลยเดียวเดียว ตก
เจอกับบ่อยเขาก็ว่าหัวอยู่ไหน
กินข้าวผู้บ่าว
มาที่แกงให้
เอาอยู่
มากินข้าว
นี่ก็ เออไงจะหัว
เฮิงมาถึงหนึ่งเนาะ
พักกันหัวเพียง หัวเพียง
หัวจะแข็งกับอาบน้ำโอ้ขาไปเขาก็บีบแต่เจ้ากระเซย ขามาก็บีบแต่เขาเล่นใกล้เจ้าเจ้าบ่ที่สี่กันบ่กลางเว้นบ่บ่แล้วมันจึงได้สี่กันกลางเว้น
ไผ่นะบอกไผ่
ก่อยแล้วว่าจะแข็งเขาก็หัวก็
เบาใส่ยายแขก
แล้วเขาก็บอกหยอกแล้ว
เออใช้แขก
เราคือมันจริงเป็นจังแล้วเขาบ่ได้สี่กลางเว้นอีหลีได้บ่เนาะ
เขาจะได้แขก แม่ก็มันนะผัวบ่อยู่สีก็ไผ่
เบิร์ดเราอยู่กับบัวเราแล้วตอนนี้
แล้วก็ผัวบ่
เอาพวนเฮิงเฮิงพัวอยู่นั่นอยู่เธอดึงเด้
เออเขาก็เลยว่าหยอกแม่นเห็นกันกันกลางเว้นบ่บ่ได้มันบ่อีหลีนี่มันบอกจริงบ่จังนี่แล้วเขาขอเขาแล้วโอ้ย
เรานัวหัวหมวนกันเด้อพี่น้องเอ้ยน้องลูกหลานบ่มีหยังเด้อ
เออแต่ว่า
เราหยอกกันจะถือเด้อ ต้องถือคำเบ้าภาษาบ้านๆดอก
นั่งจากทุกกองยาเลย
ฮะ
หาทุกอะไร60ก็พอแล้ว
60,000เอาคะแนนเท่านั้นสิว่าได้สิเอาทำได้ค่ะลูก12 60,000เลย เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อป้อนข้าวตาเมฆโอเคบาย แบบน้องหัวมวน
มันยังหัวละบอก
ภาษาบ้านๆ
บอก